มาออกแล้ว ขณะนี้ เอกอัศวินเป็นตัวนำ ขวัญใจสมศรีเป็นตัวเอกอัศวินเป็นตัวนำ นาซาเป็นตัวที่สองขวัญใจสมศรีที่สาม โชคดีสุทธิรักษ์ที่สี่ ถัดไปเป็นเจ้าน้องที่ป้ายแปดเอกอัศวินยังเป็นตัวนำอยู่นาซาที่สอง ขวัญใจสมศรีที่สามโชคดีสุทธิรักษ์ที่สี่ โกโบลีที่ห้าแต่ไปเป็นเจ้าน้อง ที่โค้งป้ายเจ็ด เอกอัศวินยังเป็นตัวนำ นาซาที่สองโชคดีสุทธิรักษ์ที่สาม ถัดไปเป็นเจ้าน้องขวัญใจสมศรีและยอดราชานาย ที่ป้ายอกจะออกทางตรง เอกอัศวินยังเป็นตัวนำอยู่ โชคดีสุทธิรักษ์เป็นตัวที่สอง เจ้าน้องเริ่มเดินขึ้นอีกตัวหนึ่งแล้ว ขณะนี้โชคดีสุทธิรักษ์เป็นตัวนำเจ้าน้องที่สอง ถัดไปเป็นคาราวานและนาซา